ลดลงไป หนึ่ง นิ้วนะคะ ก็คือสิไม่ได้คุมอาหารอะไรเลยนะ คือกินเยอะปกติอะ
One, two, three, come on!
SASI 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 SEONSAENG
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับศศิ SEONSAENG ในช่วงมาออกกำลังกายกันเถอะ อี พี สอง นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเป็น อี พี สอง เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ บี เอส Workout Challenge นะคะ ทุกคนเนี่ยต้องรู้ก่อนเลยนะคะว่า เอ บี เอส Workout เนี่ยคืออะไรนะคะ เอ บี เอส เนี่ยย่อมาจาก Abdomen Muscle นะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองค่ะ ซึ่ง เอ บี เอส Workout ก็คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะสำหรับคนที่อยากมีซิกแพคหรือว่าลดไขมันหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อบริเวณช่วงหน้าท้องนะคะ ก็เหมาะสมเลยค่ะที่จะทำ เอ บี เอส Workout นี้นะคะ ซึ่ง เอ บี เอส Workout Challenge ที่ศศิทำนี้นะคะ ก็จะทำด้วยกัน สอง สัปดาห์ด้วยกันนะคะ สอง สัปดาห์หรือประมาณ สิบสี่ วันนั่นเองค่ะ ก็เราไปดูกันดีกว่านะคะว่า เอ บี เอส Challenge เนี่ยมีกี่ท่าและมีอะไรบ้างค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสำหรับท่าแรกนะคะก็คือ leg raise crab นะคะแล้วก็จะทำการ ยกขาขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามือไปแตะตรงระหว่างขาที่เรายกขึ้นมานะคะท่านี้เนี่ยบอกเลยว่าเกร็งหน้าท้องมากๆเลยทีเดียวค่ะ ท่าต่อมานะคะคือท่า reverse crunch นะคะแล้วก็จะยกขานะคะขึ้นไปข้างบนนะคะอ่าแบบในคลิปเลย เกร็งหน้าท้องไม่แพ้ท่าแรกเลยค่ะ สุดยอดไปเลยท่านี้นะคะ อ่าท่าต่อมาค่ะ Spider-Man Plank นะคะ เราก็จะ ทำการ ปึ๊บอย่างนี้นะคะ ตามในคลิปเลยนะคะ ยกขาขึ้นด้านข้างค่ะ ท่าต่อมานะคะ Cross Body Mountain Climber นะคะ หรือการปีนเขานั่นเองค่ะ อ่าท่าปีนเขานะคะ ท่าต่อมาค่ะคือท่า Russian Twist นะคะ แล้วก็จะนั่งชันเข่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือแตะด้านข้างนะคะ จะได้กล้ามเนื้อด้านข้างท้องค่ะ ท่านี้ก็อืมดีงามมากเลยนะคะ ท่าต่อมาค่ะ เป็นท่า in out ค่ะ อ่า เหมือนออกแนว พายเรือนิดนึงนะคะ อ่า ยืดขาไปยืดขากลับมานะคะ ท่านี้เนี่ยได้หน้าท้องมากค่ะ ท่าต่อไปค่ะ plank with hip dips นะคะ โห ท่านี้เนี่ยเหมือนท่าแพลงเลยค่ะ แต่เราจะโยก บั้นท้ายของเรานะคะ ไปด้านข้างนะคะ เกร็งหน้าท้องมากเลยค่ะท่านี้ สุดยอดมากจริงๆ ท่าต่อมาค่ะ plank jacks นะคะ อ่า แล้วก็จะกระโดดหุบขาเข้าหุบขาออกนี้นะคะ อ่า จะได้ขาแล้วก็ได้หน้าท้องนะคะ ท่าต่อมาค่ะ หนึ่งร้อย นะคะ หรือท่าหนึ่งร้อยนี่นะคะ ความปวดร้าวที่หน้าท้องเนี่ยหนึ่งร้อยจริงๆค่ะ ท่าต่อมาค่ะ crunch ค่ะ อ่า ออกเหมือน sit up นะคะ จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบนนะคะ ท่านี้เนี่ยเหมือน sit up เลยนะคะ อ่า และท่าต่อมานะคะ คือท่า up down plank นะคะ ท่านี้นะคะบอกเลยว่าได้กล้ามเนื้อหน้าท้องสุดๆเลยนะคะ คือแบบบอกเลยว่าตึงแบบ อือหือ ตึงมากๆเลยนะคะ สุดยอดจริงๆท่านี้ ท่าต่อมานะคะ ก็คือท่า plank นี่เองค่ะ อ่า สังเกตดีๆนะคะ ตูดต้องไม่โด่งนะคะ ตัวต้องขนานกับพื้นนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องเข้าไว้ค่ะ เกร็งเข้าไว้เลยค่ะ เกร็งอีกค่ะ เกร็งอีกค่ะ เกร็งอีก อ่า ท่าต่อมานะคะ heel tap นะคะ ก็คือการแตะปลายเท้า เอ้ย แตะส้นเท้านะคะ อ่า นอนแปะส้นเท้านะคะ จะได้กล้ามเนื้อด้านข้างท้องเหมือนกันนะคะ ท่านี้นี่ก็สุดเหมือนกันนะ เอาท่านี้นะคะ bicycle crunch นะคะ บอกเลยว่าท่านี้สุดมากนะคะ ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องนี่แบบเกร็งแบบเกร็งมากๆเลยนะคะ ทำไปค่ะ ทำต่อไปค่ะ อ่า ท่านี้นะคะ reverse crunch leg extension นะคะ อ่า อันนี้ก็ยกขาขึ้นข้างบนเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็เอาขาเนี่ยลงไปเหยียดข้างล่าง แล้วก็ยกขึ้น ยกตัวขึ้นนะคะ ยกตูดขึ้น ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องดีมากๆเลยนะคะ ท่านี้ ท่าต่อมาค่ะ straight straight right leg crunch นะคะ ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดนะคะ ท่านี้เนี่ยก็ยกขาขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำเหมือน sit up เลยนะคะ ได้หน้าท้องส่วนบนเหมือนกันนะคะ ท่านี้ ท่าต่อมาค่ะ เป็นท่าสุดท้ายเราย้ำ up down plank อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าท่านี้เนี่ยได้และโดนมากจริงๆค่ะ ท่านี้นะคะ สุดยอดไปเลย up down plank ค่ะ เยี่ยม เยี่ยมยอด
หลังจากที่ทุกคนนะคะได้รู้ไปแล้วเนี่ยว่ามีทั้งหมดกี่ท่าและมีท่าอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูต่อกันเลยดีกว่านะคะว่าทุกๆวันเนี่ยที่สิถ่ายคลิปเก็บไว้เนี่ยว่า สิบสี่ วันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ไปดูคลิป Time Lapse ทั้ง สิบสี่ วันกันเลยค่ะ ไปกัน ก็อย่างที่ทุกคนนะคะได้ รู้กันไปแล้วเนี่ยว่าศศิทำมา สิบสี่ วันนะคะ หรือ สอง อาทิตย์นะคะ ก็ศศิก็ได้หยุดไปหยุดพักร่างกายเนี่ยสองวัน ก็คือวันที่ เท่าไหร่นะ วันที่หกกับวันที่สิบนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ใช่ และทีเนี้ยก็ผลนะคะ ก็ ก็คือว่าเอวนะคะ ลดลงไปประมาณ หนึ่ง นิ้วค่ะ อ่า เดี๋ยว อินเสิร์ตภาพขึ้น พรึบ อ่า ภาพก็จะขึ้นนะคะ ลดลงไป หนึ่ง เอ้ย เมื่อกี้พูดหนึ่งหรือสองนะ <laughs> ลดลงไป หนึ่ง นิ้วนะคะ ก็คือ สิไม่ได้คุมอาหารอะไรเลยนะ คือกินเยอะปกติอ่ะ ก็คือ ทำอันนี้ก็คือวันละคลิปนะคะ ถือว่า มันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากมีหน้าท้องซิกแพคหรือว่าอยากลดไขมันนะคะ แต่ถ้าจะดีไปกว่านั้นนะคะ ถ้าคุณเนี่ยควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยนะคะ อ่า ก็วันนี้นะคะ ก็จบขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เสียงมอไซค์ผ่าน เสียงมอไซค์ผ่านอีกแล้ว โอเค ขอจบคลิปไปเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่จบนะคะทุกคน อ่า เราจะ แปะคลิปไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีภาพขึ้นตรงนี้เลยว่าเราทำ challenge ของคลิปไหนนะคะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เอ้ย กด subscribe ให้ช่อง SASI SEONSAENG ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย